โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต มาตกะพัตเอ
จตุปัจจยานิ
มาตกะปัจจยานิ
มัตกะปัจจยานิ
สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มาตกะปัจจยานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ ธัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จตุปัจจัย เพื่อผู้ตาย พร้อมทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ซึ่งปัจจัย เพื่อผู้ตาย พร้อมทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อเป็นประโยชน์ แก่ความพ้นจากทุกข์ ในวัฏสงสาร เพื่อการกระทำให้แจ้ง ซึ่งพระนิพพาน ขอผลบุญนี้ จงเป็นปัจจัย ให้ถึงซึ่งนิพพาน และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญนี้ ให้แก่มารดาบิดา ครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย และญาติมิตรสหาย ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี พร้อมด้วยสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว จงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ
สาธุ
ขอพวกเราจงอนุโมทนาพร้อมๆกันเถิดเจ้าค่ะสา สาธุ สาธุอนุโมทามิ
ไป ตามลำดับ